สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูนวลก็จะมาคุยให้ฟังนะคะ เรื่องของวิธีการเตรียมสอบวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อสอบเข้า ม.หนึ่ง หรือว่าสอบแข่งขันค่ะสำหรับน้องๆประถมปลายคนไหนนะคะ ที่กำลังมึนแล้วก็สับสนในเรื่องของการเตรียมตัวสอบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งปัญหาที่น้องๆส่วนใหญ่เจอเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยปัญหาแรกก็คือว่ารู้สึกว่าเนื้อหาวิทย์ประถมปลายอ่ะมันเยอะมาก อันที่สองเลยนะคะ ก็คือจำเนื้อหาบาง part ไม่ได้ อันที่สามนะคะ บางทีติวไปเยอะนะคะ แต่สุดท้ายพอไปทำข้อสอบเนี่ย เอ้ากลับไม่ได้ออกอย่างที่เราอ่านหรือว่าเตรียมตัวไปค่ะ วันนี้นะคะครูนวลก็เลยจะมาไขความลับให้นะคะว่าแล้วเราอ่ะจะต้องเตรียมตัวสอบวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อสอบเข้า ม.หนึ่ง ยังไงเพื่อพิชิตคะแนนสอบให้ได้เยอะค่ะหลักการง่ายๆเลยนะคะ ที่น้องๆนะคะจะใช้ในการเตรียมสอบวิชาวิทยาศาสตร์ก็คือน้องๆต้องทราบก่อนค่ะว่าในเนื้อหาวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการสอบเข้า ม.หนึ่งอะค่ะในแต่ละโรงเรียนอะมีลักษณะข้อสอบเป็นยังไงนะคะ ออกลึกออกยากมากน้อยแค่ไหนนะคะ เน้นความจำหรือว่าเน้นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ค่ะ แต่ไม่ว่าลักษณะข้อสอบจะเป็นแบบไหนนะคะ น้องๆจะต้องแม่นเนื้อหาค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าเราอ่ะจะต้องแบบจำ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 ได้อย่างเดียวนะคะ แต่เราอ่ะควรจะทำความเข้าใจเนื้อหาไปให้ได้ก่อน พอน้องๆเริ่มทำความเข้าใจเนื้อหานะคะ ก็ค่อยๆเหมือนกับว่าย่อยมันโดยการค่อยๆทบทวนแล้วก็จำมันให้ได้ จากนั้นนะคะ จึงจะเข้าสู่กระบวนการตะลุยโจทย์ค่ะ มีข้อห้ามอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครูนวลเคยเจอมาในทุกๆปีเลยนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบวิชาวิทยาศาสตร์นั่นก็คือไม่แนะนำนะคะ ให้น้องๆเริ่มต้นจากการตะลุยโจทย์แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้องๆมึนเพราะอะไรรู้ไหมคะ น้องๆยังไม่แม่นเนื้อหาค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากก็คือเรื่องของความเข้าใจหรือว่าความจำที่ค่อนข้างจะสเปะสปะนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูนวลก็เลยจะมาบอกความลับให้ว่าแล้วเราควรจะเตรียมตัวยังไงนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ น้องๆควรจะเริ่มต้นจากการเอาเนื้อหาในวิทย์ระดับประถมปลายนะคะ มาเรียบเรียงก่อน ซึ่งครูนวลก็จะบอกให้เลยนะคะว่าลักษณะข้อสอบที่ออกนะคะข้อสอบเข้า ม.หนึ่ง เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า part ด้วยกัน ซึ่งมันก็จะมี part ชีววิทยา part เคมี ฟิสิกส์นะคะ แล้วก็โลกอวกาศดาราศาสตร์ แล้วก็มีอีกหน่อยนึงก็คือเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์ ตอนนี้นะคะ แน่นอนว่าจะมีเรื่องของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเข้ามาเสริมนิดนึงในละในบางโรงเรียนนะคะ เรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ เรื่องของการแบบเขียนโปรแกรมบางอย่างนิดหน่อยนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะ ที่ LIFE ครูนวลเนี่ยมีการติวสอบวิทยาศาสตร์ยังไงนะคะ เดี๋ยวครูนวลจะมาเล่าให้พวกเราฟังเป็น step step เลยทีเดียว เพราะว่าการเรียนไปเป็น step by step จะทำให้น้องๆทุกคนนะคะ สามารถที่จะเหมือนกับว่าแม่นเนื้อหาจำข้อสอบได้ แล้วก็ได้ทวนซ้ำอีกครั้ง อีกทั้งได้ตะลุยโจทย์ได้ตรงประเด็นกับในโรงเรียนที่น้องจะไปสอบเข้า ม.หนึ่ง นั่นเองค่ะ ซีรีส์แรกเลยนะคะ ที่ครูนวลใช้ในการติวเด็กๆเข้า ม.หนึ่ง นะคะ นั่นก็คือการสอนพื้นฐานนะคะกับเด็กๆ ซึ่งก็จะประกอบด้วยเคมีประถมปลาย ฟิสิกส์ประถมปลายนะคะ ชีววิทยาประถมปลาย แล้วก็โลกอวกาศดาราศาสตร์ค่ะโดยในนี้นะคะก็จะมีการเสริมเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์ไปแล้ว ในนี้นะคะถ้าน้องๆได้เรียนตรงนี้เหมือนกับว่าน้องๆจะแบบได้เข้าใจเนื้อหาก็จะได้แม่นว่าอ๋อเรื่องเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไง หลายๆเรื่องไม่จำเป็นต้องใช้ความจำเสมอไป อย่างเช่นเรื่องของดวงดาวอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆควรจะใช้ความเข้าใจ พอเข้าใจเสร็จแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องแบบจำเยอะ แล้วก็เราค่อยมาจำสูตรหรือว่าจำคำศัพท์บางคำนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องของ part ชีววิทยานั่นเองค่ะจากนั้นนะคะพอน้องๆแบบเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเริ่มมาลองทำแบบฝึกหัดดู จริงๆแล้วเด็กๆยุคนี้นะคะ ให้เขาลองกลับไปนั่งอ่านหนังสือทบทวนเนี่ย ทุกท่านเป็นว่าคิดว่าไงคะน้องๆน่าจะคิดว่า <laughs> เฮ้ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะนะคะสำหรับให้พวกเขาเนี่ยกลับมานั่งทวน เพราะฉะนั้นนะคะคุณก็จะมีซีรีส์ที่สองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทำ Science Self Check ค่ะ ถ้าน้องๆทำ Science Self Check นะคะคือเหมือนกับว่าเป็นการที่แบบได้ recheck ตัวเองอะว่าเออเนื้อหาที่เราเรียนมาทั้งหมดอะเราเข้าใจแล้วแค่ไหนแล้วเราจำได้หรือเปล่านะคะ เราเปิดมาดูปุ๊บนะคะอ่ะการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้าง แบบไหนสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศไม่อาศัยเพศ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆ back กลับมาที่เนื้อหานะคะ พอลองทำเรื่องของโลกอวกาศดาราศาสตร์เราก็จะได้ทบทวนอ๋อดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ข้อดีของ Science Self Check ก็คือเป็นการ recheck ตัวเองว่าเนื้อหาที่เราอะเรียนมาทั้งหมดอะเฮ้ยเราแม่นมากน้อยแค่ไหนแล้ว แล้วก็เป็นการได้แบบทบทวนเนื้อหาทั้งหมดด้วยค่ะจากนั้นนะคะให้น้องๆนะคะเริ่มเริ่มต้นในการตะลุยโจทย์ ซึ่งโจทย์นะคะจริงๆแล้วครูนวลก็ขออนุญาตแบ่ง ข้อสอบเข้า ม.หนึ่ง นะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ออกมาเป็นทั้งหมดสามเลเวลเลเวลที่หนึ่งเลยก็คือเลเวลที่เรียกว่าเน้นความจำอ่ะถามตรงตอบตรง หินชนิดใดเป็นหินอัคนี สารใดเป็นสารเนื้อเดียวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยคือถามตรงตอบตรงนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะมีเรื่องของ speed test นิดนึงนั่นก็คือแสดงว่าน้องๆก็จะเน้นเรื่องของการทำความเอ่อเขาเรียกอะไรเข้าใจแล้วก็จำให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเป็นโจทย์เลเวลแรกก็คือโจทย์เลเวลเรื่องของการแบบถามตรงตอบตรงนะคะซึ่งที่ LIFE เนี่ยเราก็จะสอนโดยใช้เลเวล A ก่อนจากนั้นนะคะพอน้องๆผ่านเลเวล A มาได้แล้วนะคะเราก็จะมีโจทย์อีก step หนึ่งนะคะซึ่งเป็นจะจะเป็นอีก step หนึ่งที่เหมือนกับว่าทั้งเน้นความจำเน้นความเข้าใจนะคะเริ่มเหมือนกับว่าแนวสอบเข้า เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม อี หรืออะไรต่างๆนะคะแนวห้อง gifted นะคะเราก็จะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะตรงเป้าสอบเข้า ม.หนึ่ง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถ้าบางทีอ่ะน้องๆเริ่มจากเล่มนี้แล้วก็หรือว่าอาจจะลองทำที่บ้านก็ได้นะคะอาจจะได้สักคะแนนสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าโอ้โหเนื้อหาเราไม่แม่นคือถ้าทำเล่มนี้ต่ำกว่าได้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเนื้อหาไม่แม่นเลยนะคะก็ควรจะกลับไปที่ Science Self Check หรือว่าลองนั่งเปิดหนังสืออ่านดูนิดนึงก็ได้เนาะแล้วก็เราค่อยๆขยับมาเป็นอันนี้นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้คุณก็จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะที่อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์แบบ เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆ โดยใช้หนังสือเล่มนี้นะคะจากนั้นนะคะน้องๆคนไหนก็ตามนะคะที่เตรียมสอบเหมือนกับว่าเข้าโรงเรียนที่แบบวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์นะคะหรือว่าสอบสสวทหลายๆคนที่ติดตามเรื่องของการสอบสสวทในวิชาวิทยาศาสตร์น้องๆก็จะเห็นว่าหนึ่งเลยนะคะหนังสือเรียนสสวทเนี่ยมีการอัปเดตปรับปรุงใหม่แล้วเนื้อหาบางเรื่องตัดออกเนื้อหาบางเรื่องมีการปรับแล้วก็ประยุกต์ขึ้นมามากขึ้นโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่มันทันสมัยมากๆเพราะฉะนั้นข้อสอบสสวทสอบเข้าจุฬาภรณ์เนี่ยให้น้องๆมานั่งฝึกตรงนี้ถามว่ามันมันไม่ใช่เลยนะคะคือถามว่าฝึกได้ไหมฝึกได้แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นบันไดขั้นแรกขั้นที่สองในการที่จะไปเตรียมสอบสสวทพอเราจะเตรียมสอบสสวทนะคะเราควรจะฝึกทำข้อสอบฝึกอ่านหนังสือฝึกคิดวิเคราะห์ซึ่งมันต้องแบบใช้ศาสตร์และศิลป์ <laughs> มันไม่ได้ใช้แค่ความรู้อย่างเดียวอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดในระดับของการสอบเข้า ม.หนึ่ง ค่ะแต่วันนี้นะคะคุณก็จะไม่พูดถึงเรื่องของการสอบแข่งขันต่างๆนะคะของบางสนามที่อาจจะต้องใช้ความรู้ที่มันเกินระดับชั้นอย่างเช่นใช้ความรู้ม.ต้นนั่นนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าถ้าน้องๆนะคะจะพิชิตสนามสอบวิชาวิทยาศาสตร์ในการสอบเข้า ม.หนึ่ง นะคะเนี่ยค่ะเตรียมตัวแบบเนี้ยก็จะสามารถที่จะสอบได้แล้วเดี๋ยวคุณสรุปให้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างอันที่หนึ่งเลยนะคะน้องๆควรจะแม่นเนื้อหาอ่ะถ้าเรียนได้ก็เรียนถ้าไม่ไม่ชอบเรียนก็อ่านเองก็ได้อ่านไปทีละเรื่องทีละเรื่องจากนั้นนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็มาทำข้อสอบคราวนี้ถ้าทำข้อสอบแล้วเหมือนที่บอกนะได้ต่ำกว่าครึ่งนี่คือชัวร์ๆเลยนะคะเนื้อหาไม่แน่นกลับมาที่เนื้อหาก่อนทวนในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้แล้วค่อยๆทำโจทย์ไต่ step ขึ้นมาซึ่งเชื่อว่าการติดตามเพจติวเข้า ม.หนึ่ง by LIFE หรือว่า YouTube Channel Life สถานีความรู้อีกครั้งนะคะตอนนี้ทางครูนวลเองนะคะก็จะมีคลิปสอนในแต่ละวิชาซึ่งน้องๆนะคะสามารถเข้ามาเรียนจากคลิปสอนออนไลน์ฟังเมื่อไหร่ก็ได้ฟังที่ไหนก็ได้แล้วน้องๆก็สามารถที่จะพิชิตข้อสอบเข้า ม.หนึ่ง สอบผ่านได้แน่นอนค่ะ